เสร็จเรียบร้อยค่ะ โอ้โห รูปก็อยากถ่ายนะคะ ฝนก็จะตกนะคะ เสร็จเรียบร้อย งานเสื้อไหมตัวนี้นะคะ เป็นผ้าไหมที่งดงามมากนะคะ ผ้าของเขาเป็นผ้าไหมเนื้อเพชรเลยอะทุกคนนะคะ เนื้อสวยมาก นี่เป็นแดงทับทิมเนาะ เราขอเรียกว่าแดงทับทิมแล้วกันนะคะ โอ้โหนะคะ สีสวยนะคะ ผ้าไหมอะ สีสวยๆ อ่า เนื้อผ้าเขาก็สวยค่ะทุกคนนะคะ เนื้อผ้าก็สวย นี่นะคะ แขนก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เห็นชัดเจนไหมเอ่ยนะคะ สวยๆงามๆนะคะ เป็นผ้าไหมที่เหลือบเงาสวย ไม่ไม่เนื้อไม่กรอบแกรบนะคะ เนื้อตัวนี้ไม่กรอบแกรบเลย เนื้อจะแบบ อ่า แบบหนานุ่มพอดีนะคะ นะคะ หนานุ่มพอดีอ่ะ ใครอยากได้ไหม อ่า ไหมพื้นนะคะ เป็นผ้าไหมพื้นแบบนี้นะคะ ก็สั่งได้เลยนะ เพราะว่าเป็นผ้าพื้นแบบนี้มีอยู่ค่ะทุกคนนะคะ มีอยู่นะคะ โอ้โห นะคะ อันนี้ก็เป็นแบบนะคะที่ออกแบบให้ลูกค้านะคะ เป็นเสื้อแขนสามส่วนเนาะ กระโปรงก็เป็นทรงทวิตแบบนี้นะคะ อ่า งามมากนะคะ ช่วงแบบผ้าเนี่ยนะคะ ทำ ทำให้งานแบบโดดเด่นน่ะนะคะ ทำให้งานโดดเด่น ทำให้งานสวย